วันนี้เนี่ย
ครับ
จู่ๆก็เกิด ถ้าช่วงประมาณช่วงบ่ายๆจู่ๆก็เกิดเรื่องของเอ่อการพิจารณาวินัยมารยาทออกมา
อืม เออ
ประกาศออกมาย้อนหลังตั้งแต่เกมเกมเกมของเกมระหว่างเชียงรายกับสุพรรณนี่คือเกมแรกเลยนะ
อืม อืม
นัดแรกของฤดูกาลเลย
ครับ
นัดนั้นก็เสมอหนึ่งหนึ่งเอาไม่ใช่นัดแรกนัดที่สองเพราะนัดแรกของเชียงรายนี่คือเสมอสมุทรปราการนัดที่สองของฤดูกาลแล้วก็นัดบุรีรัมย์กับราชบุรีก็เป็นนัดที่สาม
อืม
เอาเป็นนัดที่สองเหมือนกันแล้วก็นัดที่สามก็คือท่าเรือกับบุรีรัมย์ที่มีการ
อืม
ออกบทลงโทษมา
อ่าอ่ากรณ
นะครับก็คือมีการพิจารณากันก็
ีที่อ่าอ่า
ถามว่าสะดุ้งไหมก็ถือว่าชะอุ้ย
<laughs>
<laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าชะอุ้ย
อ่า
เพราะว่าบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควร
มันทีนี้จะถามนิดหนึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับสุโขทัยไหมไม่เกี่ยว
เออ ไม่เกี่ยว
ก็ลงโทษสุโขทัยไปแต่สามสองสามสี่เคสเนี้ยสองสามเคสเนี้ย
อ๋อมันเหมือนว่าลงโทษบาโจ้ไปก่อนแล้วแล้วแล้วสามสี่เคสเนี้ย
เกี่ยว ผมถามคุณตู่ว่าเกี่ยวไหม
ถ้ามองมองในภาพแบบเชื่อมโยงมันก็พอจะคิดได้นะ แต่ถ้าเอาแต่ถ้าแบบ
<laughs> คงไม่ละมั้ง
ถ้าแบบบริสุทธิ์ใจเลยก็ช่างมันไม่เกี่ยวหรอก
อ่า
แต่อย่างนี้บอกก่อนว่าอย่างนี้
อืม
แต่ละเคสทั้งสามเคสเนี่ย
ครับ
อ่ะสี่เคสเนี่ย
อืม
มันเห็นมันมีภาพให้ดูย้อนหลัง
อืม
เคสแรกก็คือสนุการที่ไปไปรัวหมัดปึ้งปึ้งปึ้งสามทีเออใส่แพทริกเดโต้
ตุ้ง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 อ่า อ่า
ประตูของสุพรรณบุรีแล้วก็จังหวะที่โกซุนกีไปจับน้องชาย
อ่า อ่า
ไปจับน้องชายเอ่อรู้สึกเป็น
<laughs>
อีเกโซเควินอีเกโซของของบุรีรัมย์
อ่า อืม
และอีกจังหวะนึงก็คือจังหวะที่เต่านินโญ่
อืม
ชูชูนิ้วนี้ <laughs> นิ้วนี้บอกแต่ว่าดูอันนี้นิ้วนางนะ
อืม <laughs> อ่า
<laughs> แต่ว่าดูไวๆมันเหมือน
อ่า
เออก็โดนไป
อืม
แล้วก็มีอีกหนึ่งเคสคือปวีปวีไปบวกบวกของบุรีรัมย์
ตั้งอ่า กับ
ก็โดนโดนโดนแบนไป
อืม
ซึ่งทั้งทั้งสี่เคสเนี่ยโดนคนละสองนัด หนักไหม
คือถ้าสมมติว่าถ้าเริ่มต้นช่วงอย่างนี้ถ้าพิจารณาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับว่า
อืม อืม อืม
ถ้าคุณทำมาตรฐานเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วล่ะ
แต่ว่าแต่ว่ามันมีเคสที่โดนไปก่อนหน้าคือจอร์บาโจ้
เจ้าประตูก็สองนัดเหมือนกัน
สองนัดเหมือนกันสองนัดเหมือนกัน
อ่าถ้าสมมติคือทั้งหมด
ถึงขนาดโดนไล่สาปแช่ง
ก็ใช่ไงทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าสมมุติว่าการไปบีบการไปชู
เออ
การไปอะไรก็แล้วแต่คุณไม่รู้ว่าคุณแบนแบบไหนนะแต่คุณแบนสองนัดเนี่ยนะตรงนี้จะเป็นมาตรฐานทันที
เออ สองนัดเนี่ยมันคือเท่ากับ แดงแบบว่าแดงโดยตรงแบบ obstruction แบบตั้งใจเจตนาฟาวล์ด้วยอะไรเงี้ยแบบเตะ
แดงโดยตรง อ่า ใช่ใช่ใช่คุณถ้าคุณพิจารณาอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติ
อืม
คุณมองว่า ก็เอ่อ การชูนิ้วมันรุนแรงหรือว่าการไปบีบไอ
ครับ
อวัยวะอะไรที่มันมันรุนแรงหรืออะไรหรือการชกต่อยมันรุนแรงเนี่ยจะ
<laughs> เออ
ทำไปสี่ห้าหกมันก็เป็นเรื่องของคุณแล้วก็ต้องเป็นมาตรฐานนะ
คือ คือถ้ามันโดนแล้วมันปัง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 โดนเหมือนกัน
ถูก ถูก
มันก็จะไม่มีข้อครหา
ข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยคุณคุณมาแบนทีหลังแบนตามหลังเนี่ย
อืม อืม
ผมบอกตรงว่ามันไม่ดี
เหรอ
มันมันมันดีอ่ะมันดีมันดีตรงที่ว่าคุณลงโทษแต่ว่าทำไมก่อนหน้านี้คุณไม่ลงโทษอ่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ เอ่อทำไมไปลงโทษแต่บัตโจ้และที่เหลือตรงนี้ทำไมไม่ลงโทษทั้งที่วันเวลาเนี่ยมันเลื่อนมานานโอเคเราเข้าใจได้ในส่วนของ
อืม
ไอ้โรคโควิดที่คุณบอกว่าอาจจะทำงานได้ไม่ตรงเวลาหรือว่ามาครับเกี่ยวแต่อะไรก็แล้วแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาส่วนของการบริหารส่วนเรื่องของการวางโปรแกรมส่วนเรื่องของการเลื่อนการแข่งขันในส่วนของการอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ทำไปแต่ในส่วนของฝ่ายพิจารณามารยาทและข้อประท้วงเนี่ยคุณก็ต้องทำถูกไหมืมันก็ต้องเป็นบรรทัดฐานกันเพราะว่าอย่าลืมนะครับฟุตบอลไม่ได้หยุดแค่สี่นัดตรงนี้
อืม อืม อ ม อืม อืมอืม
วันพรุ่งนี้มันก็มีแข่งเอ๊ะหลังจากที่ส่วนเรื่องนี้มันก็มีแข่งพอมีแข่งปั๊บตรงเนี้ยคุณควรจะให้ความกันหนักคุณควรที่จะให้ความสำคัญมันจะลงโทษก็ลงโทษจะไม่ลงโทษก็ว่ากันไปนี่อยู่ๆปั๊บไปลงโทษโน่นปั๊บแล้วพอมีกระแสมาทุกคนมันมองได้หมด
อืม อืม ใช่ ไม่เดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลมันจะกลับมาเตะคือคือผมผมประมาณการนะนะของไทยอาจจะสักประมาณสองเดือนอะน่าจะประมาณพฤษภา
อืม อืม
เดี๋ยวบอลมันกลับมาเตะทีมที่มันได้รับผลกระทบมันจะมีปัญหาอันนี้อันนี้ส่วนตัวก่อน
อืม
เรื่องของเคสของการลงโทษย้อนหลังเนี่ย
อืม
เอ่อพูดกันตรงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปนะ
ผมไม่ผมมอง
ตัวตัวผมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเท่ากับว่ามันเหมือนแบบไปตบหน้าผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ว่าเอ้ยยูมีทั้ง
อืม
วี อาร์ นะทั้งอะไรนะแต่คุณไม่ลงโทษณเวลานั้น
อืม ถูก
เอาเอาตรงๆอ่ะ
อืม
อย่างอย่างเช่นการชูนิ้วกลางเนี่ย
อืม
เอ่อหรือว่าการจับอวัยวะเพศของคู่แข่งเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าอย่างน้อยหนึ่งแมตช์เนี่ยน่าจะโอเค
อืม
ผมรู้สึกว่าสองแมตช์เนี่ยมันเท่ากับเคสมันเท่ากับการเตะโดยตรงเตะแบบตั้งใจเตะสมมติว่าวิ่งหลุดมาเตะตัดขา
อืม อืมอืม
อะไรแบบเนี้ยแบบ obstruction foul แบบรุนแรงอ่ะ
อืม
ซึ่งผมว่าในเคสของทั้งสองคนเนี่ยทั้งทั้งเต๋าทั้ง ทั้งโกซุนกีอันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเป็นท่าเรือหรืออะไรนะผมรู้สึกว่ามันแรงกันไปอย่างสนุการมันเห็นว่าออกหมัด
อืม อืม
ถูกป่ะ
อืม
มันเห็นว่าไปออกหมัดก็สองนัดเยปวีเนี่ยก็ไม่ได้มากมายอ่ะอย่างนัดเดียวก็ควรจะพอ
อืม อืม
หรือหรือจริงๆแล้วควรจะปรับเงินมากกว่าเพราะว่ามันเป็นบทลงโทษย้อนหลังมันไม่ใช่บทลงโทษณเวลานั้นไง
อืม ถูกอี
อันนี้ส่วนตัวนะ
อ่าอ่า
แต่ว่าพอมันเป็นแบบอ่ะอย่างมันมีเคสของบาโจมามันก็เลยต้องล้อกันว่าปังปังปังอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณดูถ้าคุณดูแค่ถ้าคุณดูระหว่างเกมมันไม่ได้มีแค่แค่
อืม <laughs> ใช่ใช่
สองคนนี้หรือสามคนนี้ที่ที่ทำมันก็ยังมีคนอื่นๆที่ที่ยังมีบ้างแต่แค่ไม่ได้ถูกยกมาพูดถึงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม ถูก ไอเนี้ยผมคือมันผิดพลาดอย่างผมผมมองว่าผิดพลาดแต่ถามแต่ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะหนึ่งนัดหรือสองนัดแต่ว่าผมมองที่ผิดพลาดว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วคุณพิจารณาเลยคุณพิจารณาแค่เกมเดียวเอ้ยแค่นัดเดียว
อืม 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 อืม
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมหรือคุณจะพิจารณาอีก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 เคสหนึ่งสามสามนัดสี่นัดก็ไม่มีใครว่าแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่า
ครับ อืม
ไปพิจารณาของบัจโจ้แล้วลืมไม่พิจารณาพวกนี้พอมีกระแสออกมาคุณพิจารณาแล้วคุณบอกว่าสองนัดสองนัดนั่นแหละคือความเชื่อถือในตัวคุณมันไม่มี
อืม อืม ใช่ ใช่อ๋ออ่า
นะ เออผมมองผมจะมองอย่างนี้ผมเออ
อ่าเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจในสิ่งที่พี่บอก
เออแต่ผมผมจะไม่บอกว่าไอ้นัดสองนัดสามนัดนี่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมผมรู้แต่ว่าวันนั้นท่านสมมติว่าไอ้ชูนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้นิ้วก้อยนี่แหละอ่าคุณเอาหนึ่งนัด
อืมอืมอืม อืม
ไอ้สุปีไปต่อยเขาห้านัดสมมตินะเอ่อไอ้นัดไปบีบไอ้นี่เขาเจ็ดนัดอ่ะสมมติมันก็ไม่มีใครว่ามันก็ไม่แต่ขอให้พิจารณาตรงนั้นเออแต่นี่กลายว่าคุณไม่พิจารณาไม่พิจารณาแต่พอในกรณีของมาโจคุณพิจารณาเขาแล้วก็ออกมาสองนัดหลังจากนั้นก็มีกระแสขึ้นมาในโลกโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็พิจารณาเขาไอ้พวกที่เหลือตรงเนี้ย
อืม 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 อืม
มันก็ไอ้พวกนี้มันโชคร้าย
อืม มีใบเหลืองย้อนหลังของเควินเดิมลำด้วยอีกคนนึง
เออเหรอเออเออ
ก็ ผมว่ามันควรจะเป็นจริงๆมันควรจะเป็นเคสประมาณนั้น
อืม
อ่ะลองถามนะ
อ่า ครับ
ลองถามในมุมมองของความเป็นจริงกันก่อน
อืม
ถามว่าผู้ตัดสินเห็น เต๋านินโญ่ชูนิ้วกลางไหม
ไม่รู้ดิ
เอาขอภาพเมื่อกี้หน่อย
ไม่ไอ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 เนี้ยไอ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 ตรงเนี้ยไอไอภาพเนี้ย
ขอภาพขอภาพเต๋าเต๋าชูนิ้วกลางหน่อย อ่ะเห็นไหมพี่ว่าผู้ตัดสินเห็นไหม
เห็น
เห็นเนี่ยถ้าโทษมันคือใบแดงเนี่ย
อ่า
มันก็ให้ตรงนั้นดิ
ใช่ไอเรื่องนี้ไงเคสนี้อ่าอ่า
ถูกป่ะถูกป่ะอ่ะเท่ากับว่าผู้ตัดสินน่ะมองเห็นแล้วว่าชูแต่ไม่ได้ลงโทษอะไรก็เท่ากับว่าเอ้าแล้วคุณไปลงโทษแบนย้อนหลังสองนัดอ่ะผม
อืม ผมถึงบอกไง
ผมว่ามันรุนแรงเกินไปไงผมถึงได้บอกว่า
อ่าผมผมถึงบอกไง
เออมันรุนแรงเกินไปเอ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยให้ใบเหลืองผู้ตัดสินสามารถให้ใบเหลืองไหมได้ก็ก็แสดงกริยามารยาทไม่ถูกต้องเท่ากับว่าอันเนี้ยถือว่าผู้ตัดสินผิดพลาดเหมือนกัน
อืม ได้ได้หมด ใช่ใช่ใช่ ผิดเลยล่ะนี่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์คือผิดเพราะคุณเห็น
ถูกป่ะ ถูกป่ะเพราะว่าคุณไม่คุณเห็นแล้วคุณไม่ให้ใบเหลืองอ่ะ
และที่สำคัญคือไม่ได้พิจารณาด้วย
เออเพราะว่าเขาไม่โดนอะไรในเกมนั้นอ่ะ
เออ ถูก
ถูกป่ะ
นี่เนี่ยคือคือผิดคือผู้ตัดสินผิดเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าแต่คุณไม่มีรายงานหรือคุณไม่ทำอะไรเลยหรือคุณทำรายงานไปแล้วแต่คณะฝ่ายพิจารณามารยาทไม่เอามาพิจารณาก็ถือว่าผิดอีก
ใช่ ใช่คือ คือในมุมมองผมมันควรอ่ะสมมติว่าถ้าผู้ตัดสินให้ใบเหลืองก็ทบเป็นใบเหลืองใบก็เท่ากับสองเหลือง
อืม อืม
หรือหรือจะบอกว่าเอางี้มันคือใบแดงเลยก็คือทบเป็นใบแดงไป
อืม
เท่ากับว่าไปหักแต้มใบแดงอ่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าเป็นเป็นสามเหลือง
อืมก็เป็นไปได้
อ่ะโดนแบนหนึ่งนัด อันนี้ไม่แปลก
ใช่
แต่พอมาอยู่ดีมาอ้าวโดนแบนสองนัดคือ
ถูกถูกถูก
คือมันกลายเป็นว่าแล้วมันจะไปกระทบอีกสองแมตช์
อืม
สองนัดคืออีกสองแมตช์
ทีนี้ก็ปรับกันบุญอ่ะ
เออมันก็เลยกลายเป็นอ้าวแล้วแล้วเดี๋ยวพอมันมีเคสแบบเนี้ย
<laughs>
แล้วคนอื่นล่ะ
ถูก
เอ่อจับจับอวัยวะเพศบ้างเอ
อะไรมั่งมั่วกันไปหมด
่อ ชูนิ้วกลางบ้างอะไรบ้างแล้ว
มั่วกันไปหมด
แล้วเคสไหนมันคือเคสที่จะโดนสองนัดนึกออกป่ะอ่ะคุณดูเคสอนุการอันนี้ผมไม่ได้พูดเข้าข้างใครเลยนะอ่ะผมพูดถึงปวีบ้างก็ได้เดี๋ยวหาว่าแบบไอ้นี่เออสนุการเนี่ยมันสาวหมัดอ่ะโอเคเราเห็นว่าเขาสาวถูกป่ะ
เออเออ อ่า เออ เออ อืม อืม อืม
แต่ปวีอ่ะก็ได้สาวไง
อืม แต่ก็มีเหตุการณ์ก็เลยต้องโดนสองนัดด้วย
ถูกป่ะ งงเหมือนกันว่าแบบอ้าวอะไรวะแล้วก็แบบ
ผมถึงบอกไง ถ้าพิจารณาก่อนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่คุณมาพิจารณาอย่างนี้แล้วคุณตัดไปที่เลขสองอย่างเดียวเลย
เออ เออ
เขาก็รับกันไม่ได้นี่เพราะเหตุ
นั่นดิผมว่ามีอุทธรณ์ไหมไม่เห็นมีข่าวเลย
ก็มันของสุโขทัยก็ไม่มีอยู่ตอนนี้เขาสุโขทัยก็บอกว่าเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนี่ใช่ไหมเขาก็ไม่ก็ไม่ยุ่งแล้วแต่ว่าไอ้นี่ข่าวที่เพิ่งเกิดสโมสรต่างๆก็คงจะไปพิจารณาทบทวนกันอีกทีละมั้งนะว่าจะเอาไงเพราะช่วงนี้
เออ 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 อืม
ไปส่งหนังสือที่สมาคมจะมีคนอยู่ป่ะผมไม่รู้
อืม
เพราะได้ข่าวมาล่าสุดนี่ทางสมาคมก็ออกหนังสืออีกแล้วนี่
อืม
ว่า พนักงานบางส่วนก็ไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่สมาคมเออเพื่อพักเบรกไปนะแล้ว
พักเบรกเบรกเบรกเออ อย่างอย่างปวีอะถ่มน้ำลายเงี้ยถ่มน้ำลายน่าโดน
อ่าอะไรเงี้ย
ถูกป่ะถ่มน้ำลายไม่เราเข้าใจอะถ่มน้ำลายอะเพราะว่าปกติเมืองนอกเขาก็แบนเหมือนกัน
ถูก ก็นั่นแหละ เออเออ
แต่อย่างอย่างแบบเคสที่มันแบบว่าสัญลักษณ์ จับ <laughs> อวัยวะเพศเงี้ยคือผมก็งงว่าแบบเอ้ยมันมันควรจะต้องแบบ ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าถ้าคุณตัดเป็นสองนัดหมดเลยอย่างเงี้ยเท่ากับว่าอย่างเงี้ยเคสปวีอ่ะกับเคสอ่าของของโกซุนกีอ่ะ
อืม เท่ากัน
มันมัน limit มันคนละเรื่องเลยนะการกระทำมันคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องแต่ แต่ว่าบทลงโทษเท่ากัน
อาจจะแบบ อาโกซุนกีจะมาเอามือไปโดนนิดนึง แล้วในคลิปก็โดนอยู่อ่ะในคลิปก็เห็นเหมือนบีบอ่ะอ่ะแต่กับกับถุยน้ำลายไอ้ถ่มน้ำลายเนี่ยผมว่าโดนแน่นอน
<laughs> เออแน่นอน
ซึ่งซึ่งซึ่งต้องบอกว่า มันกลายเป็นเคสที่เท่าเทียมกันอ่ะมันเหมือนแบบเคสที่โดนใบแดงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ถูกถูก เออนี่ผมถึงบอกว่านี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไง
เออ
เคสทุกอย่างมันแบบมันไม่จำเป็นต้องเลขสองอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าคุณไปตั้งต้นที่
เออ
<laughs> มัชโชมาสองก่อนเลยเป็นเรื่องเลย
เออผมว่ามันควรจะแบบเออนัดหนึ่งก็นัดหนึ่งเราก็เห็นว่าเออมันก็ก็แรงแล้วนะส่วนตัวนะ
ใช่ อืม
อ่ะวานไปนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าสโมสรไหนเขาจะ
อ่ะว่ากันไป
เขาจะ
เอ่ออุทธรณ์หรือยัง
อุทธรณ์หรือเปล่าแต่ก็อุทธรณ์ไม่มีคนอยู่
อุทธรณ์ตอนนี้รอก่อน
ไม่เดี๋ยวเขาก็ทำงานเขาไม่ใช่ไม่ทำงานเขาก็ทำงาน
เราทำงานดิ ไม่ก็การมีบทลงโทษอย่างนี้ก็ต้องมีคนอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาฟ้องเรากัน
มีคนทำงาน ก็มีคนต้องมีคนรับเรื่องอยู่แล้วนะครับ
อืม